เงินเก็บ 10,000 ลงทุนอะไรดีนะคะ 10,000 ก็อย่าไปดูถูกนะว่าเงินมันนิดเดียวเอง 10,000 บาทเนี่ยค่ะ มันลงทุนอะไรได้ตั้งเยอะตั้งแยะเลยนะคะ วันนี้ไมค์ก็จะมาแชร์ประมาณ 3 วิธีการนะคะ ที่ตัวไมค์เองใช้สำหรับการลงทุนโดยใช้เงิน 10,000 เนาะ 1 ไมค์เริ่มต้นจากการลงทุนผ่านกองทุนรวมค่ะ ผู้จัดการกองทุนนะคะ เขาจะ manage เงินให้กับเรา ซึ่งกองทุนที่ว่ามาเนี่ย มันก็จะมีวัตถุประสงค์ในการลงทุนหลากหลายเนาะ เป็นการลงทุนในดัชนีหุ้น เซ็ต100 เซ็ต50 ลงทุนในอุตสาหกรรมบาบาบา หรือมีการลงทุนใน product อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นทองคำตราสารหนี้อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็ต้องลองดูวัตถุประสงค์ของเราเนาะว่าเราอยากจะลงทุนในอะไร แล้วอะไรที่เราไม่ชำนาญ เราก็ให้กองทุนเป็นคนจัดการให้ ซึ่งการลงทุนในกองทุนเนี่ยค่ะ ในช่วงแรกไมค์จะลงทุนโดยใช้วิธีการ DCA นะคะ ก็คือเป็นการตัดเฉลี่ยในทุกๆเดือนเท่ากัน ซึ่งตอนนั้นช่วงแรกที่ลงทุนไมค์ให้มันตัดเฉลี่ยเดือนละ 1,000 บาท หรือถ้าเราอยากจะลงเงิน 10,000 บาทเลย อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าก็แนะนำว่าถ้าเป็น DCA น่าจะดีกว่า ถ้าเรายังจับจังหวะไม่เป็นนั่นเองค่ะ อันที่2ค่ะก็คือเป็นการลงทุนโดยการซื้อหุ้นค่ะ ก็ก่อนที่เราจะลงทุนในหุ้นเนาะ มันต้องศึกษาอะไรเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ซึ่งปัจจุบันก็จะมีตลาดหลักทรัพย์ที่มาให้ความรู้การลงทุนหลากหลาย ทุกคนก็สามารถไป search หาข้อมูลได้นะคะ แล้วก็เราสามารถฝึกลงทุนผ่านพอร์ตจำลองก่อนได้ พอลงทุนผ่านพอร์ตจำลองแล้วเราเห็นว่าเฮ้ยโอกาสในการลงทุนของเรากับความรู้ที่เรามีมันพอจะไปได้เราค่อยลงทุนเงินจริงก็ได้นั่นเองค่ะ อันที่3ค่ะก็คือเป็นการลงทุนโดยการซื้อของมาขาย ซึ่งในอดีตนะคะ ไม่เป็นการลงทุนไปซื้อของไปทำแซนด์วิชขายหน้าโรงเรียนนะคะ ซึ่งอันนั้นบอกได้เลยค่ะว่าโอกาสในการได้กำไร 100% ไม่ยากเลยกับการขายของเนาะ แต่สิ่งที่เสียไปก็คือเวลานะคะ แล้วก็ความเหนื่อยของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนั้น จุดคุ้มทุนน่าจะอยู่ที่ประมาณ 2 อาทิตย์ถึง 1 เดือนค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้กำไรเลยนั่นเองค่ะ ก็อันนี้เป็นไอเดียนะคะที่เราไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะ ก็สามารถเริ่มต้นลงทุนได้เลยนะคะ มาลองวางแผนเงินหมื่นแรกให้ตัวของเรามั่นใจก่อนค่ะ